เอ่อทำไมคริสเตียนนะครับต้องไปประกาศเรื่องพระเจ้าให้คนมารู้จักพระเจ้าเพราะอะไรครับทำไมถึงต้องทำ
ครับผม อย่างนี้ครับเราต้องดูตามไบเบิลก่อน ถ้าเราดูในหลาย ๆ ตอนพระสัญญาใหม่แล้ว ที่พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระมหาบัญชาว่า จงออกไปประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลก ผู้ใดที่เชื่อ ก็รับให้รับบัพติศมาผู้นั้นก็จะรอด ดังนั้นนี่คือพระมหาบัญชา ดังนั้นเราจึงต้องประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อเราเมื่อเราประกาศ เมื่อเราเริ่มต้นประกาศแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าพระยาบริสุทธิ์ก็จะทำให้เรานั้นมีก้าวที่สองก้าวที่สามสามารถที่กล้าที่จะพูดเรื่องราวพระเยซูคริสต์เจ้า มีหลายท่านนะครับ ที่ไม่กล้าพูดเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้า บางคนก็มีความอาย บางคนก็ไม่กล้ากลัวเขาจะไม่เชื่อ เหมือนที่เขาเคยเป็นมาก่อน สิ่งนี้ครับ ผมอยากให้ให้เขาลองอธิษฐานพระเจ้าว่าพระเจ้าข้าขอพระองค์ทรง ให้ความกล้าของลูก ให้ปากให้ลูกนั้นได้พูดเรื่องราวของพระองค์ ผมเชื่อว่าถ้าท่านมีใจที่เปิด พระวิญญาณสุดของพระองค์นั้นจะทรงนำทัพให้ท่านได้ประกาศข่าวประเสริฐแน่นอนครับ